และ 4 รุ่นอาวุโสอายุตั้งแต่ 46 ปีขึ้นไป เส้นทางในการเดินวิ่งตั้งคน
เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12
ที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ และเพื่อให้เห็นถึงพลังมวลชนที่พร้อมใจกัน
ยังไม่วิ่งนะครับฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวนะครับ
รถนี่ไปไหนนะ
เอาละครับลำดับต่อไปนะครับเป็นการมอบราง นักกีฬาเชิญถ่ายรูปครับนักกีฬาเชิญถ่ายรูปด้านหน้าเลยครับ นักกีฬาเชิญถ่ายรูปร่วมกับผู้บริหารด้านหน้าครับเรียนเชิญครับ อันนี้เป็นรุ่นมัธยมศึกษา